แต่ละเครื่องวันนี้นะครับมีแต่แบบจัดให้แจ่มๆแน่นอน สั่งเครื่องพร้อมจอ เมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวแล้วก็เสื้อ BossPC สั่งเฉพาะเครื่องเสื้อ BossPC พร้อมแถมให้คุณนะใส่แล้วจะหล่อแบบผมนี่แหละครับก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคเรามา guideline สามสี่ เครื่องวันนี้นะครับผมว่ามีสเปคอะไรกันบ้าง อย่างที่บอกครับแต่ละวันเนี่ยผมเอาหยิบสุ่มมาให้ดูว่าลูกค้าเขาสั่งอะไรกันไปบ้างนะครับ ดังนั้นแล้วไม่ต้องอยากไปประกอบตามเขาก็ได้นะครับ จัดในแบบที่ตามโจทย์ลูกค้าเองนะครับ ตามการใช้งานของลูกค้าเองความสวยงามอะไรก็เราสามารถ custom ได้อยู่แล้ว เป็นสเปคกากๆแต่เคสสวย เป็นสเปคแรงๆแต่เคสกระจอกก็ก็ทำได้หมดนะครับผมอ่ะโอเค เครื่องนี้ สองหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบ ครับ เป็น ไอ ห้า Gen สิบสอง ครับ สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ ครับ แรม Viper Gaming สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สามพันสองร้อย ครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ครับ หนึ่ง เทราไบต์ครับ แล้วก็การ์ดจอตัวนี้เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ หก จิก จาก Gigabyte นั่นเอง Power Supply Aerocool หกร้อย วัตต์ Mainboard ASRock เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับผม เคสตัวนี้เป็นของ Tsunami Maca ครับ เปลี่ยนไฟได้อย่างนี้ครับ ทั้งระบบครับ นี่ครับ ไฟคาดเส้นด้านข้างตรงนี้นะครับ ลองดู ฝาข้างปิดให้ทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ฝั่งนั้นเราเปลือยให้ดูเพื่อให้เห็น detail ด้านในนะครับ อ่ะโอเค ตามนี้นะครับ ถ้ากดค้างไว้ สี่ วิเนี่ย ไฟมันจะดับโดยที่พัดลมยังทำงานอยู่ แต่ว่ากดอีกครั้งหนึ่งไฟมันก็จะมาอะไรประมาณนี้นะครับผม เครื่องนี้ สองหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบ บาท เป็นราคาเฉพาะตัวเครื่องยังไม่รวมจอ ทุกอย่างของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปียกเว้นการ์ดจอเป็นมือสอง รับประกันร้านให้ สาม เดือน แต่ว่าการ์ดจอตัวนี้ติดประกันศูนย์เหลือประมาณ หนึ่ง ปีนั่นเอง ดังนั้นแล้วสบายใจได้เลยนะครับผม อ่ะโอเค เหมือนเดิมครับ อันนี้ลูกค้าแน่สั่งแค่เครื่องเราก็แถมเสื้อ BossPC ให้อย่างนี้นะครับผม ต่อมามาดูเครื่องนี้ครับ เครื่องนี้จบไป สองหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ สองหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบ ได้อะไรบ้างมาไล่ดูกันดีกว่าครับ เครื่องนี้เป็น ไอ สาม ครับ Gen สิบสอง ครับ สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสาม ครับ แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สามพันสองร้อย จาก Zotac ครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี เป็น ห้าร้อยสิบสอง จิก อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ สิบสอง จิก จาก Zotac Gaming ครับ เป็นตัวสองพัดลมสวยแจ่มอย่างนี้ครับ Mainboard เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก ASRock Power Supply อ่า Aerocool เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทบอลนั่นเองครับ อยู่กับเคส Tsunami Vision หนึ่งสองหกสอง ตัว วี หนึ่ง นะครับ ตัวเวอร์ชันหนึ่งนั่นเอง พัดลมในเครื่อง เก้า ตัว เพราะว่ามีชุดน้ำด้วยนะครับ ชุดน้ำสองตอนจาก Tsunami นะครับผม รีโมทเปลี่ยนไฟครบวงจรครับ sync ไฟทั้งระบบอย่างนี้ ปิดไฟก็คือปิดทั้งระบบอย่างนี้เลย เปิดไฟคืนครับ นะครับ เปลี่ยนไฟเป็นสีเขียวครับ สีฟ้าครับ สีนี่ครับ สีชมพูครับ สีเหลืองครับ อะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ปิดไฟได้ เปลี่ยนไฟได้ตามใจต้องการครับ เครื่องนี้จบไป สองหมื่นแปดพัน สามร้อยเจ็ดสิบ ใหม่หมด สาม ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ สอง รับประกันร้านให้ หนึ่ง ปี แต่ว่าการ์ดจอตัวเนี้ยประกันเกือบเต็ม สาม ปีเลยนะครับ เหลือประมาณ สองจุดแปด สองจุดเจ็ด ปีประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคดังนั้นแล้วการ์ดจอมือ สอง ร้านเราเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับผมถึงแม้ว่ามันหมดประกันศูนย์ไปแล้วนะครับ เราก็ยังมีประกันร้านให้ลูกค้านะครับ สาม เดือน หนึ่ง ปีว่ากันไปแล้วแต่รุ่นนะครับผมอ่ะโอเค ตามนี้เนาะเครื่องนี้ เครื่องนี้ เครื่องนี้น่าจะสเปคเดียวกันครับนี่สองเครื่องนี้สเปคเดียวกัน ลูกค้าคนเดียวสั่ง สอง เครื่องครับ เครื่องนี้ สองหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นเคส ไอ ที Sonas Diamond ครับ พัดลมหน้า สาม ตัว ล่าง สอง ตัว หลัง หนึ่ง ตัวตามนี้ โอเค สเปคในเครื่องเครื่องนี้ครับ เป็น ไอ ห้า Gen สิบสอง ครับ สิบสอง สี่ร้อย เอฟ นะครับ หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ ครับ แรมเป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย Viper Gaming ครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี สองร้อยห้าสิบหก จิก อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ หก จิก จาก Gigabyte ครับ สอง พัดลมครับ Power Supply Aerocool หกร้อย วัตต์นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับ Mainboard ASRock เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ทุกอย่างใหม่หมดเหมือนเดิมครับ ประกัน สาม ปียกเว้นการ์ดจอเป็นมือ สอง รับประกันร้านให้ สาม เดือน แต่ว่าการ์ดจอตัวนี้ประกันศูนย์เหลือราวๆหนึ่งปีนั่นเองนะครับผม นี่มันจริงๆอ่ะมันมีพวกอันนี้อยู่นะว่าประกันเหลืออะไรเนี่ยประกันมันจะหมดหมดวันที่ หก เดือน แปด ปี สองพันยี่สิบสี่ น่าจะเหลือประมาณสักปีกว่าๆนะครับผมอ่ะโอเค ตามนี้จบเรียบร้อย guideline วันนี้ครับ อย่างที่บอกครับ ประหยัดงบไปการ์ดจอมือสองงบเยอะไปการ์ดจอมือหนึ่งได้ การ์ดจอเรามีเรามีเยอะครับนี่มาดูตรงนี้ได้เลยครับ อันนี้เป็นอันนี้อันนี้มีทั้งมือหนึ่งและมือสองครับ อันนี้มือหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ตามนี้เลยนี่คืออันนี้คือมือหนึ่งแถบนี้คือมือหนึ่งทั้งหมดนะดังนั้นแล้วอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าคุณงบเยอะคุณมาการ์ดจอมือหนึ่งได้ สมมุติว่าในงบ สามหมื่น มันอาจจะได้แค่ สามศูนย์หกศูนย์ อันนี้อันนี้พูดถึงมือหนึ่งนะแต่ถ้างบ สามหมื่น คุณอาจจะได้ สามศูนย์แปดศูนย์ เลยนะครับคุณอาจจะได้ สามศูนย์แปดศูนย์ อย่างนี้เลย ถ้าเป็นมือสองนะครับแต่นอกนั้นของใหม่ทั้งหมด ร้านเราจะมีการ์ดจออย่างเดียวที่มีทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับแต่นอกนั้นเป็นของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีถึง สิบ ปีแล้วแต่ชิ้นส่วนนะครับผมอ่ะโอเค จบตามนี้เหมือนเดิมครับ สั่งคอมย้ำอีกครั้งหนึ่งเครื่องพร้อมจอเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวแล้วก็เสื้อ BossPC สั่งแค่เครื่องอย่างเดียวแถมเสื้อ BossPC ให้ครับ จบแล้ววันนี้อยากได้แบบไหนอยากประกอบแบบไหน BossPC พร้อมจัดพร้อมดูแลคุณครับ ส่งออกทั่วไทย หนึ่งถึงสอง วันถึงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางรับบัตรเครดิต สุดท้ายเป็นเรื่องของบริการหลังการขายครับ เรามีทีมงานมีแอดมินตอบแชทคุณ สองโมงเช้าถึงตีสามตอบแบบรวดเร็วจัดแบบทันใจด้วยนะครับผมฝากไว้เท่านี้ครับจากร้าน BossPC ครับ